ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับเซฟชั่วโมงของเรานะครับวันนี้นะฮะเราอยู่ในเกม MMA Legends นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นี่เพิ่งจะ เปิดตัวได้ไม่นานนะครับเมื่อวันที่ 5 นี้เองนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะครับผมนะแต่วันนี้ก็เปิดจริงมาแล้วนะครับโอเคนะฮะไงก็ตามแต่นะครับเดี๋ยว gameplay จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในวิดีโอเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไปดู gameplay กันเลยดีกว่าครับ รู้สึกว่านี่ครับพระส่งคนนี้ฮะน่าจะมานะครับผม โอเคฮะผมชนะผมเล่นไป2เกมชนะ2เกมนะครับ คนนี้เขาเพิ่งเล่นเลยนะน่าจะเขาจะคาราเต้มั้งนะครับผมจะไม่ผิดนะ ผมใช้เป็นบ็อกเซอร์นะครับผม boxing เนี่ยบ็อกเซอร์กางเกงนะฮะ ซึ่งบ็อก มาเราดู gameplay กันนะโอ้โหโหคาราเต้เร็วขนาดนี้เหรอ โอเคครับมา โว้คาราเต้เร็วมากครับ เอาแรงหมดนะฮะแรงหมดนะครับลืมดูแรงตัวเองนะครับ เวลาเห็นพระใช้คาราเต้แปลกๆไหนก็ไม่รู้ โอเคเราหลอกได้ครับนี่ครับหมัด boxing ของเราสามารถ ต่อยหลอกได้นะครับผม โอ้แต่ไม่ต้องหลอกก็ได้เขาเดินมาต่อยอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้ยโดนนะครับ โอเคครับ โอเคมา โอ้โดนนะครับโดน ตอนนี้ผมปิดเพลงในเกมแล้วทุกคนว่าผมกลัวลิขสิทธิ์นะเอาตรงเลยนะฮะ นี่โดนไปก่อนนะครับ นี่โอ้โหเทคนิคดีๆนะครับได้จากอาร์เทโ boxing game นะครับผม โอเคฮะ โอเคครับเมื่อกี้เขาได้ ulti แล้วนะครับ โอเคเราได้ก่อนนะครับ นี่ครับเทคนิคดีนะฮะโอ้โหได้มาจากอาร์เทโ โอเคฮะหลบก่อนโอเคครับ มาฮะ ตัวอะไรอะ ulti เฉยเลยครับ โอเคเราได้ ulti แล้วนะครับ โอ้ยจะไปหลอกเขาทำไมก็เห็นว่าเขาบู๊ลวกบู๊แหลกโอ้ยโอ้ย ยังถึงอีกนะฮะ โอ้ยโดนเลยครับเมื่อกี้โอ้โห damage ใหญ่เลยเมื่อกี้นะฮะ โอเคครับ มารู้แล้วมารู้แล้วมาแล้วมารู้แล้วนะครับเรียบร้อยฮะ กาดแตกนะครับผม มาฮะและเกมนี้สิ่งที่แตกต่างกันคือ เมื่อล้มหนึ่งทีมันจะเหมือนกับจบยกหนึ่งนะฮะทุกคนจะแบบเหมือนกลับไปที่ corner ตัวเองแล้วแบบรีเลือดใหม่นะฮะ แปลกดีครับ โอเคฮะ โอ้ย แล้วเกมนี้ต่อยกาดเบามากนะครับ อุ้ยโอ้โหโดนเลยนะฮะส้นตีนเต็มหน้าเลย เอาไม่ใช่คาราเต้เหรอ เฮ้ย อะไรวะน่ะ หมัดอะไรวะน่ะ หมัดอะไรไม่รู้ครับแต่เท่ดีฮะ นี่ไงครับโดนบ้างโดนบ้าง นี่ไงล่ะเรียบร้อยครับ น็อกเอาไป2นะฮะน็อกเอาสุดท้ายครับ ฮะ โอ้เปิดก่อนเลยนะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ มองไม่เห็นครับติดกงติดกงช่วยด้วยครับ แหมทำได้เล่นใหญ่เลยนะท่าเดิมได้ท่า แหมสแปมใหญ่เลยนะสแปมใหญ่เลยนะกูก็เรียนรู้ว่าเพื่อน แหนทำได้ทำใหญ่ ทำได้ทำใหญ่ทำได้ทำใหญ่ทำได้ทำใหญ่ฮะฮะ ทำได้ทำใหญ่เลยวันนี้ได้ตีอีกแล้วนะครับ โอ้ยโอ้โห อันติแม่งเร็วมากครับ react ไม่ทันเลยครับ อันติแม่งอย่างเร็วนะฮะ อะไรวะมันคือหมัดอะไรของมันวะ โดนไปซะโดนไปซะ โดนเคาน์เตอร์ไปซะ เอ้ยไม่ทันโถ่เอ้ย หมัดมันเร็วนะฮะ โอ้ยโหผมโดนรัวเลยเมื่อกี้นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้จะชนะแล้วนะครับต้องใจเย็นนะฮะ โอ้ยโหโดนอีกเหรอเมื่อกี้ จบเลย เสียอันติด้วยเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ต้นเกมโดนเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วค่อยต่อไปก็ได้ครับ ตีมาอีกแล้ว โอเคครับเราก็ค่อยๆเล่นไปฮะ เขาค่อยๆเล่นไปครับ โดนไปซะโดนไปซะ โอ้ยโอ้ย หลอกไม่ได้เลยเขาเร็วกว่านะครับปากเขาเร็วกว่านะคลิกซ้ายเขาโคตรเร็วเลยนะครับ มาดิมาดิมาดิ มาดิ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  นี่แน่มาดิมาดิมาดิ มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ โอ้ย <laughs> สตีนอีกแล้วแม่งเอ้ย เชี่ยอะไรหมัดพุทธคุณเหรอ ฮะมาหมัดพุทธคุณเลยอุ้ยไม่โดนโถ่เอ้ยเสียดาย นี่ไงล่ะอีจีครับผม ส่วนตัว <laughs> ผมว่า ผมว่ามันก็ ยังพัฒนาได้แหละมั้งนะครับหรือผมอาจจะแค่ไม่ได้ชอบวิธีการเล่นของแบบเกมนี้เท่าไหร่ที่มันจะแบบ มันดูลื่นๆไหลๆอ่ะมัน ผมพูดไม่ถูกว่ะ <laughs> ผมไม่อธิบายไงเหมือนกันนะครับผมมันอาจจะมีคนชอบก็ได้นะแต่ว่าสำหรับผมแค่รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่นะมาเดี๋ยวเราลองอีกสักแมตช์ละกันนะครับผมคนนี้สู้ไหม มาครับอีกสักแมตช์ละกันนะทุกคนนะครับว่าทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้วยคอมเมนต์บอกที่ใต้ล่างนะครับผม นะฮะ คนนี้เขามีหมัดด้วยโอ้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  โอ้ยมวยสากลเหมือนกันเลยนะครับ โอเคก็ฉลาดดีครับก็คือตั้งการ์ดไปเลยก็ได้ครับดีกว่าครับ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแรงหมดเหรอไม่บริหารแรงไม่บริหารแรงเพื่อน โอเคครับ โอเค โอเคครับสวยครับ โอ้โดนเลย โอ้ย แหมสแปมใหญ่แล้วสแปมได้สแปมใหญ่เลยนะสแปมใหญ่เลยนะ สแปมได้สแปมใหญ่เลยนะนี่ไงล่ะ แหมได้สองทีเอาใหญ่โอ้ย แรงหมดอีกแล้วแรงหมดอีกแล้ว เอ้ยอันติปะเนี่ย ว่าจะอันตินะฮะ มาครับ เออ โอเคเรียบร้อยครับผม Knockout โจะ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 นะฮะมา โจะโอ้ย โอ้ยก็ไม่น่ารับหรอก อือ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  อืออืออือ อือ เออ อือ โอ้ย รู้สึกว่าหลอดทางซ้ายตรงเลือดนะมันจะเป็นหลอดแบบหลอดที่เอาไว้หลบมั้ง นะครับ โอ้โหแรงหมดนะฮะ โอ้ย แหมเอาใหญ่เลยเฮ้ย หมดนี่ อ้าวแรงหมดโถ่ อ่ะ นี่ล่ะแดดเข้ามาใส่หมัดเลยนะครับแดดเข้ามาใส่หมัดเลยฮะ โอเคเราถึงก่อนครับ โดนครับโดนรัวๆฮะโดนรัวๆครับ แรงหมด อุ้ย <laughs> อันติแม่งเร็วเกินนะครับอันติแม่งคือมองไม่ทันเลยครับแม่งไม่ให้เวลาผม react เลย ulti อะ อย่าจะมาชิงโอกาสอย่างนี้ไม่ได้ อุ้ยแรงหมดแย่แล้ว โดนเลยครับ มันดูยากมากเลยว่าแบบเขาต่อยหมัดซ้ายหรือหมัดขวานะครับแล้วก็ GG ฮะ เอาหมัดไปกิน 3-0นะครับผม จีครับผม โอเคนะครับทุกคนนะครับคิดเห็นยังไงกับเกมนี้นะครับได้ลองเล่นหรือยังนะครับผมถ้าเล่นแล้วนะคิดเห็นยังไงก็มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย